เอเวอร์ตันพาเลซเสมอกันไป สวัสดีกันครับ พบกับนักเตะ .com อีกแล้วไปวิเคราะห์ก่อนเกมการแข่งขันวันนี้จะไปกันที่ศึก FA คัพนะครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันแล้วก็ทางด้านของคริสตัลพาเลซนะครับก็ต้องบอกว่าชอนไดนะครับจะได้ทางด้านของคัมเวิร์ตเลวินที่ อุทธรณ์โทษแบนจากใบแดงผ่านนะครับเพราะฉะนั้นก็กลับมาลงสนามได้ปกติ แล้วก็ทางด้านของจูไวแม็กนิวก็หายเจ็บข้อเท้ากลับมาเป็นตัวสำรองแล้วนะครับผมแต่ทางด้านของอาเดเล่อัลลี่แล้วก็ไอชิลี่ยังอาจจะต้องใช้เวลาอีกประมาณสัก 1-2 สัปดาห์นะครับแล้วก็ทางด้านของกานาเกไปรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับส่วนทางด้านของคริสตัลพาเลซนะครับจะพลาดการใช้งานร็อบโฮลดิ้งแล้วก็แซมจอห์นสตันนะครับแต่ว่าก็ อาจจะมีข่าวดีเร็วนี้นะครับอาจจะกลับมาได้เร็วๆนี้นะครับแต่ว่าก็ยังไม่มี กำหนดนะครับทางด้านของโอลิเซ่นะครับที่บาดเจ็บโอ้โหต้องบอกว่าพักปิดเทอมยาวเลยนะฮะ แล้วก็ดูกูเล่ ทางด้านของดูกูเล่แล้วก็โจเอลวอร์ดนะครับก็เจ็บอยู่นะครับยังลงสนามไม่ได้ส่วนทางด้านของจาเรรายิวก็ไปรับใช้ทีมชาติเช่นเดียวกันนะครับในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับผมก็มาดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะครับทางด้านเอเวอร์ตันก็เป็นทางด้านของวูชิเนียแพทเทอร์สันนะครับทาคอฟสกี้นะครับแบนเวสนะครับแล้วก็มิโคเลนโกโกเมสโอนาน่าแจ็คแฮริสันนะครับเจมส์การ์เนอร์แม็กนิลคาเวิร์ตเลวินนะครับส่วนทางด้านของคริสตัลพาเลซก็จะเป็นทางด้านแฮนเดอร์สันนะครับ เนธานียลคายนะครับอันเดอร์เซนมาเกฮีมิเชล เอเซ่นะครับริชาร์ดแล้วก็เลม่ารวมถึงทางด้านของฟรังซ่ามาเตต้าแล้วก็เจฟฟี่ชรูปด้วยนะครับความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับ เอเวอร์ตันก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะครับแต่ทางด้านของคริสตัลพาเลซก็พอๆกันทรงๆสุดๆพอๆกันนะครับเพราะฉะนั้นก็มองว่าน่าจะเสมอแบ่ง อาจจะมาแบบฝั่งนั้นลูกแล้วกันอ่ะจะเสมอแบบมีสกอร์แล้วกันประมาณนั้นนะครับนี่ก็เป็นทัศนะของผมแล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นักเตะ .com ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ